ใครอยาก ซี เอฟ กระสอบใหม่ปุ๊กขึ้นรหัส ซี เอฟ กระสอบใหม่ไว้ให้นะ แอล วี นี่เราก็เปิดกันฉ่ำมากนะพี่นะ อ่ารหัส ซี เอฟ กระสอบใหม่อยู่ด้านบนนะคะถ้าใครอยากจะ ซี เอฟ กระสอบใหม่พี่พิมพ์รหัส ซี เอฟ ด้านบนได้เลย ใครจะรับรีวิวกระสอบนี้รอสักครู่นะคะเดี๋ยวขึ้นรหัส ซี เอฟ ให้ กระสอบนี้ใครจะรับพี่รอสักครู่นะเดี๋ยวขึ้นรหัส ซี เอฟ ให้นะ พี่ลองพิมพ์รหัส ซี เอฟ ดูนะคะพิมพ์รหัส ซี เอฟ ดูได้เลยหากระบบดูดติดก็
อืม สวยเลยฝั่งนี้
แจ้งโอนได้เลยหากระบบขึ้นว่าขออภัยก็คือมีลูกค้าท่านอื่นจองไปแล้วนะคะ
น่า น่า
พี่วางนี่เลยเออ
ไวเข้าไหน
ฮะ ไว้ตรงนี้ก็ได้เนี่ยไว้ตรงนี้ละ อ่ะต่อไป แอล วี จ้ะ แอล วี สเวตเตอร์ฮูดนะคะ ฮูด แอล วี นี่ก็ใช่ย่อยอ่ะงานอ่ะเออ ทุกโรงงานคัดสรรมาให้แล้วสเวตเตอร์ฮูดเกาหลีจ้า ขึ้นราคาให้เรียบร้อยนะ กระสอบนี้ใครจะพิมพ์รหัส ซี เอฟ รอแป๊บหนึ่งดูงานไปก่อน ดูงานไปก่อนนะจ๊ะ
รอเลยอะ
อ่าพี่ต้องพิมพ์เป็นรหัส ซี เอฟ อะค่ะพี่รหัส ซี เอฟ นะคะมันจะมีโพสต์อยู่นะพี่นะ มีโพสต์อยู่นะคะรหัสสินค้ารายการราคารหัส ซี เอฟ จำนวนสต็อกนะคะโพสต์ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว มา มาดูกัน แอล วี นี่เราก็เปิดอือหือ
งานปาก
เออ ไม่เบานะ ไม่เบานะใช่ทุกงานทุกป้ายทุกโลโก้พี่ นะคะ นี่ดูดิความสะอาดยืนหนึ่งตัวใหญ่มีแน่เออปักฟอนต์สกรีนแบรนด์ไม่ต้องกลัวมีทุกสอบ
ตัวใหญ่ด้วย
ช่ำๆ Nike Crop งานรุ่นใหม่ล่าสุดนะ
ไนกี้ครับ ครับ
ป้ายคอมาเต็มเป็นไงคะผ้าสวยใหม่สะอาด คือแทบไม่ต้องทำอะไรเยอะอ่ะ
ดูงานปัก
โอ๊ย
งานปัก
ปักเต็มเต็มหัวช้างหรือเปล่า
น่าจะช้าง
น่าจะช้างนะ
ตัวนี้เป็นงานบุคคลยูนิโค
งานบุคคล Uniqlo นี่ ของ แอล วี เขาไม่มีแยกนะ แอล วี เขาไม่มีแยก Heavy ที่เป็นบุคคลแล้วก็ไม่มีแยกที่เป็น zipper เขาจะไม่แยกเลยค่ะ ก็คือจะแบบรวมกันนะคะ ทั้งสวมและก็ซิปนะ นี่
นี่ตัวนี้สวย
โอ้สวยอะ
ทรงมันใหญ่ดี
ตัวใหญ่ตัวใหญ่นิวยอร์กตัวใหญ่มากเลย กระสอบนี้ใครอยากจะรับเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวขึ้นรหัส ซี เอฟ ให้นะพี่นะ น่ะ งานปักนะพี่ดูดิ เห็นไหม
ยูนิโคล
คือ Uniqlo จากพี่ฟิล์มมานี่อีกนิดนึง เออ คือปักน่ะ ปักฟอนต์สกรีนแบรนด์อะทุกกระสอบ ใหญ่ๆ ใหญ่ๆ นะคะ นี่เป็นไง เป็นไง อืม แอล วี นี่ก็เปิดบ่อยเหมือนกันเนาะ
สกิน
อืม อันนี้มันเป็นตัวการ์ตูนป่ะ ตัวการ์ตูนนะ
ยูนิโค
ใครชอบ ใครชอบเอ่อกระสอบไหน ใครชอบรหัสเอ่อป้ายไหน โลโก้ไหน โรงงานไหนนะคะ
ผ้าหนาดี
เออ ขอขอดูคอหน่อยซิเป็นงานอ่า by โอ ไอ ป่ะ
ไม่ใช่
แบรนด์เกาหลี ให้พี่ฟิล์มมามาดูใกล้ๆ
ผ้าหนามาก
ผ้าหนาผ้าหนาตัวใหญ่ แบรนด์เกาหลี พี่ฟิล์มมาใกล้ มาอีก แป๊บนึงตัวนี้ อ่ะ รอกล้องโฟกัส นี่ เต็มเต็มจ้ะ เต็มเต็ม เต็มเต็ม
ต่อด้วยงานปัก
โอ้ปัก ปักเขาก็สวยเนาะ ปักสะอาด ผ้าสะอาดมากอ่ะ ใช่ใช่ตัวใหญ่
อาเบอร์คอมเบีย
แบรนด์นี้ไม่ต้องห่วงอ่ะพี่ <laughs> แบรนด์ได้เยอะ
ผมปักลงมาแล้วตัวหนึ่ง
รอนั้นมากเขาอีกเมื่อไหร่เอ่อเดี๋ยวมี วาย ซี มาพี่เดี๋ยวหนูลงโพสต์นะคะ พี่กดแจ้งเตือนไว้ได้เลย
เอ็น บีเอ
กระสอบนี้รอเรือสามค่ะ กระสอบนี้รอเรือสามค่ะ รหัส ซี เอฟ กระสอบนี้รอเรือสามค่ะ
รอเรือสาม
ใครจะรับพิมพ์รอเรือสามได้เลย ใครอยากได้กระสอบใหม่พิมพ์ แอล สอง สอง เอช ค่ะ
แดดลงมาเลย
พี่ๆท่านใดที่ต้องการกระสอบใหม่พิมพ์ แอล สอง สอง เอช นะคะ
นี่ตัวนี้ก็ปักนะ
ปักโบได้งานปักเยอะ ไม่ต้องทำอะไรมากนะ แจ็คเก็ตบ้างไหม แจ็คเก็ตผ้าร่ม แจ็คเก็ตยีนหรือแบบไหนคะพี่
เด็กเก้
เด็กเก้ โอ้ยเด็กเก้บุกขนไหม
บุคคลด้วยเด็กเก้
โอ้ยหายาก โอ้ยผ้าหนามากเลยอ่ะ เออ ไม่มีแบบออกตัวผ้าบางเลยเนาะ ผ้าหนามากเลยอ่ะ เออ ดิกกี้อ่ะพี่
บุคคลด้วย
ยังสวยเลยอ่ะ รอเรือสามจ้ะแม่พิมพ์ได้เลย ใครจะรับสอบนี้แม่พิมพ์รอเรือสามนะ เนี่ย ดิกกี้ บุคคลหน้าสวยอ่ะ
วิลล่า
ฟิลล่า ช่ำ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  ใครอยากได้สอบนี้แม่พิมพ์เลย กระสอบใหม่ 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 สอบลองที่เปิด
อาดิดาส
แจ็คเก็ตผ้าล่มบาง อ๋อ แจ็คเก็ตผ้าล่มของหมดแล้วค่ะ แจ็คเก็ตผ้าล่มของหมดแล้ว แต่แต่งานของ แอล วี ผ้าหนาหมดเลยเนาะ เออ ผ้าหนาหมดเลยอะ อเมริกา งานอะไรวะ เป็นงานปักอะ ของของ แอล วี นี่เขาก็เหมือนกันนะคะเขาจะไม่
เนี่ยดิกกี้
โอ้ยได้กี้อีกแล้ว เขาจะไม่มีแยกเป็น zipper ล้วน ซึ่งมันก็จะได้ข้อดีตรงนี้อะนะคะ เราได้จำนวนเยอะ เนี่ยดูดิ สะอาดมากเลยอ่ะพี่นี่สีขาวนะ ดูดิ ขาวนะ
เนี่ย ไอ้ที่เราดูกันหนึ่งเก้าแปดเก้า ถ้าเป็นปักตัวสี่ร้อยห้าร้อยขายอยู่
อันเนี้ยนะ
เป็นงานปัก
โอ้ยแบรนด์แบรนด์ยังมีอีกเยอะนี่ดูดิ เห็นไหมผ้าใหม่มาก พี่ดูความผ้านะ ผ้าแบบแทบจะไม่มีขุยเลยอะเนี่ย พี่ดูดิ อืม พวกสายอะไรต่างๆเนี่ย คือผ้าเขาแบบใหม่จริงใหม่จริง
นี่ผ้าหนาเลยตัวนี้ใหญ่ด้วย
เออหนาแล้วก็ตัวใหญ่มากอะเนี่ย ความหนาตัวใหญ่ ใครอยากรับกระสอบนี้พิมพ์ได้เลยนะคะ ส่วนพี่ๆท่านใดอยากได้กระสอบใหม่รหัส ซี เอฟ อยู่ด้านบนนะคะ สวยฉ่ำแน่นอนจ้ะ ไว้ไนกี้
ไนกี้
งานดีมาก โอ้โห ดูดิ
บุคคล
ขอซิปด้วย
เออ half นะ เนี่ย เป็น half ครึ่งหนึ่งอ่ะพี่ดูดิ half ครึ่งหนึ่ง คือเอาว่าถ้าเหมือนเหมือน เปิดแบบ feel แบบว่า ไม่เจอปักก็เจอฟอนต์ไม่เจอฟอนต์ก็เจอสกรีนเลยมาเนี้ยดูดิ ผ้ามันไม่ไม่ค่อยเก่าอ่ะพี่ ไม่เก่าไม่ช้ำอ่ะ
หมู
โอ้เนี่ยเห็นไหมไม่ปักก็ฟอนต์ ไม่ฟอนต์ก็สกรีน วาย ซี หมดจ้ะพี่ รออีกสองสามวันจ้ะ
งานตัด
มีกางเกงรวมรวมประมาณไหนพี่ รวมประมาณไหน รวมผ้าเหรอ หรือรวมชายหญิงหรือรวม
ลีคูเปอร์
รวมแบบไหน ปักด้วย Lee Cooper ปักด้วย
ครับครับ
โอ้ยอาดิดาสเธอ ผ้าใหม่มากเลยอ่ะดูดิ อืม ใครอยากรับสอบนี้นะคะ พิมพ์ได้เลยนะจ๊ะ Uniqlo ค่ะ Uniqlo Uniqlo ความสดเนาะ ความสด
ครับพาเทล
ปักมาอีกแล้ว แก๊ปแก๊ปแก๊ป แก๊ปปักมาอีกแล้ว ดูดิ แก๊ปปัก แก๊ปปัก โอ้ยงานบุคคลได้อีกแล้วว่ะทอมสตอรี่อ่ะ อุ้ยตรงแขนตรงแขนเถอะ ตรงแขน นี่ ใช่ค่ะ กระสอบเหลือง ก่อนหน้านี้เขาจะเป็นกระสอบเหลืองเขียวค่ะ แล้วก็โรงงานเพิ่งมาเปลี่ยนเป็นกระสอบเหลืองได้หนึ่งปีจ้า ขายมาตั้งแต่เขาเป็นกระสอบเหลืองเขียวเลยค่ะ เจ็ดแปดปีแล้ว วาย ซี
เคสวิต แบรนด์มาต่อเนื่อง
อืม เนี่ยดูเห็นไหม ฟอนต์ก็มาไม่ยึดติดกับโลโก้ ก็มีของสวยๆขายตลอดทั้งปีพี่ เฮ้ยเรื่องแสง โอ้โห
พาเทล เดอะน็อตนะ เดอะน็อตเฟส
โอ้ย สีหวานมากอ่ะ
สีสวยมาก
อืม แต่งานเขาอุ้ย half zip มาอีกแล้วอ่ะ นี่ half zip แถมกระเป๋าหน้าด้วย เรืองแสงด้วย แนวฮิปฮอปเลยอ่ะตัวเนี้ย ดูดิ
ต้องกลัวเลย
เออ สดแบบว่าผ้าไม่ติดขุยเลยอ่ะ
ใหญ่เลย
เนี่ย ใหญ่มากอ่ะดูดิ กระเป๋าหน้าด้วย งานดีมากเลยอ่ะ
บุคคลยู โรป้ายใหญ่
นี่ Hollister นะคะ แบรนด์ก็ออกดีนะ อืมมีทั้งปักมีทั้งฟอนต์เนาะมีทุกอย่างเลย ได้หมดมาหมดนะคะ ว้ายแก๊ปอีกแล้วแก๊ปปักอีกแล้วอ่ะโอ้โหพี่ฟิล์มสวยว่ะ
แชมเปี้ยนด้วย
โอ้โหเอาแก๊ปก่อนเอาแก๊ปก่อนเอาแก๊ปปักก่อนลูกค้า นี่ เอาแก๊ปปักก่อน สวยมาก
งานปากแชมเปี้ยน
แชมเปี้ยนปัก
สวยมาก
หนูไปนั่งตรงเนี้ยเดี๋ยวรอสัญญาณ
ผ้าสดมากอ่ะดูดิสด
สัญญาณมันยังไม่มา
งานปากนะ
แล้วแบบ นี่ แบรนด์เกาหลีก็มาเยอะอยู่นะพี่ แบรนด์เกาหลีพี่ดูความความใหม่ของเขาได้นะพี่ดูสีดำนะแล้วสีดำนี่คือแบบว่า งานมันคือมันไม่ติดขุยอ่ะงานมันไม่ติดขุยอ่ะ เออ งานมันสภาพดีอ่ะ
ยังใหญ่
อืม ส่วนใหญ่ออกผ้าหนาหมดเลยเนาะ นั่นสวยมาก
อาดิดาส
อุ้ยดูอโบคมเบียดิอย่างสวยอ่ะอโบคมเบียดูดิพี่ปากอ่ะดูดิ ปากอย่างสวยอ่ะ โอ้โห
ยูนิโคล แบรนด์ออก
เท่มากเลยอ่ะดูด้านหลังซะก่อน ลีคูเปอร์นะ นี่เขาเป็นปักเส้นนะ ใช่เปล่า ใช่เปล่า ว้ายเชอรี่
เจอรี่ ทำไมมันเป็นสีแปลกๆวะเจอรี่
โอ้ยเชอรี่อ่ะ
ของแต้
เขาก็ไม่ได้เปิดจ้ะพี่
อืมเชอรี่ด้วยนี่ป้ายอยู่ครบเลย
เชอรี่ป้ายเต็มมาก รอเรือสามพิมพ์ได้เลยกระสอบนี้ใครอยากรับ เชอรี่จ้ะ
เชอรี่
มาแล้ว
โอ้ยสวยมาก พี่เฟียมาเนี่ยน่ะ นี่บอกแล้วว่าไม่ยึดติดพี่มีงานสวยๆขายตลอดทั้งปีแน่นอนโอ้เชอรี่ตัวนี้สวย อันนี้เราก็เพิ่งเจอครั้งแรกนะ ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวจ้ะสำหรับสเวตเตอร์ฮูดป้ายอยู่ครบเลยอ่ะเออ ป้ายอยู่ครบป้ายเต็มอ่ะ
ผ้าผ้าเขาหนามากนะ
ป้าหนาเธอดีมากเลยรอเรือสามจากกระสอบนี้ใครอยากจะรับนะคะพิมพ์ได้เลยน่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ แล้วตรงแขนก็ครบด้วยนะมันออกเป็นสีส้มอ่ะ โอ้น่ารักมากเลยอ่ะ สวยอะ
สวยมาก
โอ้ยพี่ฟิล์มไว้ไหนไม่ อ๋อโอเครอเรือสามนะใครอยากรับกระสอบนี้นะคะพิมพ์ได้เลยนะรอเรือสามนะสเวตเตอร์เกาหลีมีจ้าที่เปิดอยู่ก็เป็นสเวตเตอร์ hood เกาหลีจ้าพี่ อ้าวตัวนี้พี่ถืออยู่ตั้งนานละ
นี่
ลีคูเปอร์เนี่ยถืออยู่นานละ
ยูนิโคล
นี่ รอเรือสามนะคะใครอยากรับกระสอบนี้อุ้ยเชอรี่สวยอะดูเมื่อกี้เชอรี่สวยมากเลยอะ
เชอรี่ส้ม
โอ้ นี่พี่ดูดิ Made in Korea นะคะ นี่ สกรีนมีปักมีฟอนต์มีอ่ะครบ
นี่ผ้ายังหนา
ครบครันนะ เอาปิดเอาเชอรี่มาลูกค้าดูอีกทีหนึ่ง กระสอบนี้นะคะ สเว